ขอโทษด้วยครับ ผมเห็นเป็นเงาคน ใส่เสื้อสีดำยืนอยู่ คือนึกว่าชาวบ้าน เชี่ยวแม่งน้ำตาไหลเองเลยว่ะ เราต้องกลับไป ตอนนี้เสียงก็ได้หายไปแล้ว ขอโทษขออภัยด้วยครับถ้าผมเห็นอหย่างบ่สมควรผมก็ขอโทษขออภัย ขออโหสิกรรมให้ผม ผมมาดี ผมไม่ได้แบบ มาร้ายผมแค่จะมาถ่ายคลิปให้ทุกคนรู้ว่าที่นี่ก็มีสถานที่สวยๆ มันเป็นทางน้ำไหลไปที่วัดนะครับเป็นน้ำตกที่วัดผ่านวัด ก็น่าจะศักดิ์สิทธิ์มากเลย เข้ามาในป่าแล้วนะครับ เวลาก็จะห้าโมงแล้วครับ และตอนนี้ผมก็ถึงที่หมายแล้วนะครับ ก็ มีรถชาวบ้านมาหาของป่ากันเต็มเลยนะไป ลุยกัน ไป ผมว่าจะไปภูเขาอีกลูกหนึ่งที่มันเป็น อ่า เป็นสุสานจีนนะครับ เพราะว่าผมเห็น ขี่รถผ่านไปมา แล้วเห็น เหมือนกับว่าเป็นภูเขาแล้วก็มีก้อนหินยื่นออกมา พอที่จะให้เรานั่งพักบนนั้นแล้วก็แบบ ถ่ายรูปได้ แต่มันไม่ใช่ที่เที่ยวนะครับภูเขาลูกนั้น ผมคิดว่ามันน่าจะค่ำก่อนแน่ๆผมก็เลย เอาภูเขาที่ใกล้ที่สุดก่อน ไป ได้ยินเสียงท้องฟ้าไหม เข้ามานี่ก็ เหมือนต้นไม้แปลกๆนะครับ แปลกก็สวยดี ดูดิเสียงน้ำไหล น่าจะมีแหล่งน้ำข้างบนไหลลงมา โอ้ สวยสวย เหมือนที่เที่ยว เหมือนที่เที่ยวเลยนะ ถ้า เป็นช่วงฤดูฝนนะ น้ำก็น่าจะเยอะไหลแบบมาให้เราเล่นได้นะครับ เป็นโขดหินนั่งพักข้างบน นั่งแบบชิวๆ เออแบบปิกนิกอ่ะ ก็น่าจะไปได้นะ หรือ ผมต้องทำภารกิจใหม่ เดินตามทางน้ำไป เอาไหม ผมก็อยากรู้เหมือนกัน ดูดิมีอ่างสกุชชี่ให้เล่นน้ำด้วย อ่างนี่ลึกมากเลย เอาความเย็นก่อน ไปไปกันต่อครับ เราได้น้ำแล้ว ดูดิ คือแบบ อาบน้ำได้เลยนะ โอ้โห เขาโผล่มาตรงไหนเนี่ย มีเหมือนเสียงไก่ น้อย แต่ก็น่าจะเป็นนกนะ อันนี้อะไรนี่ ของชาวบ้านนะ เป็นไม้นะ ก็น่าจะเป็นยานะ น่าจะเป็นยาสมุนไพรเอาไปต้มน้ำกินนะครับ แบบชาวบ้านที่แบบรู้สูตรสมัยก่อน เขาจะต้ม พวก กาบไม้ ดื่มกิน เป็นยานะครับ เป็นแอ่งน้ำเรื่อยๆ แล้วก็ค่อยไหลลงไปนะ ว้าว สวยมาก ดูดิ เฮ้ย มีรอยเท้าคนด้วยนะครับ นี่อะไรเนี่ย รถออกฝาดๆนะ โอ้ฟ้าก็ร้องแล้ว ตรงนี้น่าจะเป็นที่พักของชาวบ้านนะเอ้ยมีก่อกองไฟด้วย โห โห คือว่าแหละเนาะ ดูวิวดิ ก็เดินถัดขึ้นมา ก็จะเป็นน้ำ <coughs> ไหลลงมานะครับตามหินเลย ไม่ใช่แอ่งแล้วตอนนี้ นี่ เนี่ยผมว่าถ้าหน้าฝนนะ มานั่งเล่นตรงนี้นี่โอ้คือแบบสุดยอดอะ มีร่มไม้บังแดดนะ เป็นที่เที่ยวได้เลยนะครับนี่ เฮ้ยนี่อะไรนี่ โอ้ไส้เดือน น่าจะเป็นไส้เดือนพวก เครือพยาธิเครือไส้เดือน นี่เรามาไหนกันแล้วเนี่ย มันจะหลงป่าดิมอส มันจะหลงป่าเอาดิมอส เออ ข้างบนเป็นเนินภูเขานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลานหิน แต่เราน่า ถ้าได้มาตอนเช้าก็น่าจะดีเลยนะ เผื่อจะได้เห็นแบบชาวบ้านหาของป่า แต่ตอนนี้เขากลับบ้านกันแล้ว ชาวบ้านก็น่าจะหาตั้งแต่เช้าๆอ่ะ นี่ไงตาม โอ้เสียงงูอยู่นะ แบบนี้นี่คือดงงูเลยนะครับเนี่ย มีแอ่งน้ำชื้นๆแล้วก็มีใบไม้ปก เราไม่รู้เลยนะว่า มันจะซ่อนตัวอยู่ที่ตรงไหนหรือว่า บนหัวเราหรือว่า ตรงทางเท้าเรา เราเดินเข้ามาลึกมาก และตอนนี้ก็จะ ใกล้ห้าโมงแล้วด้วยจะค่ำแล้ว เราเริ่มขนลุกแล้วครับ ขนลุกว่ะ ดูดิ เดี๋ยวเดิน เดินไปอีกหน่อยนะเดี๋ยวก็ออกแล้ว ไม่ไหวมากเลย มันเป็นทางรกมากแล้วครับ ต้องชำนาญทางมากๆเลยนะถึงจะ ขึ้นไปได้ และไม่มีร่องรอยของของคนแล้วนะ ไม่มีเป็นทางที่ให้เราเดิน เดี๋ยวเรากลับออกไปดีกว่าครับ ทางไหนวะ เรามาอีกทางหนึ่งนะ ขึ้นมาบนภูเขาก่อน ไม่รู้ว่าจะทะลุตรงไหนนะครับ ใช่ยอดไหมครับ แต่ถ้าให้ผมมาอีก ผมก็จำทางไม่ได้นะแต่ตอนนี้ เห็นร่องรอยคนแล้ว ก่อกองไฟ อากาศวังเวงมากเลย โอ้โหเป็นป่าอย่างนี้แล้วครับ เดี๋ยวผมต้องหาทางลงก่อน ลงทางใหม่นะ ไม่รู้ว่าจะโผล่ตรงไหน แล้วรถผมก็จอดไว้ที่ตรงนั้น เฮ้ย ผมว่าไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวขอ ขอถอดเสื้อกันนะ ร้อนมากเลย ขอโชว์หน่อย นี่คือการเดินสำรวจป่า เดี๋ยวเรา กลับลงไปอีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมกลับลงไปอีกทีหนึ่ง <laughs> ห้ามพูดว่าเราเด็ดขาดนะครับไม่งั้นก็จะมี อะไรบางอย่างกลับกับเรา เมื่อกี้ผมบอกว่าผมไปคนเดียวนะ ไม่เอา ไปเดี๋ยวผมจะกลับลงไปแล้วครับ อาการแรงมาก ตอนนี้เริ่ม หนักหัวแล้ว เหมือนขนหัวลุกอะเคยเป็นไหม ผมมาโดยที่ไม่ ได้ขอเจ้าที่อะไรเลยนะ กระเป๋านี้ ผมไม่ได้เอาอะไรมานะครับ เดินลงไปก่อน ขอตัวเดินเดินลงไปก่อนครับ โอ้มาแล้วครับทุกคน โอ้ ตอนนี้เหมือนจะเห็นเป็นทางแล้วนะ เป็นทางน้ำ โอเคเลยครับ โอ้ โอเคเราเดินมาก็ ลมพัดมา พอที่จะ ให้ออกซิเจนผมหน่อย เมื่อกี้แบบ มึนหัวตึ๊บเลย โอ้ นี่ไงเห็น มาครับพ่อแม่พี่น้องเห็ดหยังเนาะครับผมก็บ่ฮู้กัน เห็ดหยังครับนี่ กินได้บ่ ไปไปตัวไปตัว เทิงเทิงผู้กันนะสิหลายอยู่ เห็นว่า ตอนผมขับรถมาเนาะ ก็แบบมีแบบ ชาวบ้านมาเก็บเห็ดอยู่นะ ผ่าน ผ่านกับผมอะสาม สามสี่บางคนก็ปั่นจักรยานเป็นยายแล้วล่ะ บางคนก็มากับลูกกับหลานนะมาเก็บ หุย โอ้โหนี่ ผมโผล่มาแต่ไหนครับเนี่ย เดี๋ยวเอาเชื้อทิ้งก่อนนะ ให้มันเกิด โอ้โห โอ้โห เฮ้ยมันก็สวยเถอะวะ เฮ้ย โห เดี๋ยวตอนฝนเดี๋ยวผมมาใหม่นะ หน้าฝนน่าจะแบบเล่นน้ำแบบ ชิวๆเลยครับ ดูทางน้ำดิ นี่มีคนมาก่อหินด้วย ข้างบนก็น่าจะขึ้นไปได้อีกนะ ตรงนี้ก็น่าจะนั่งเล่น นั่งพัก ดูวิวชิวๆโอ้โห ดูข้างบนสิครับ ไป สดชื่นแล้ววันนี้ ตอนแรกก็อยู่บ้านเหงาเหงาหงอยหงอยอยู่ว่าจะไปไหนดีคิดอยู่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้ โอ้ โอ้โหคือ ทุกคนสวยมากโอ้โห ผมว่าแล้วมันต้องเป็นหน้าผา มีฟ้าแลบตรงนู้นแล้วก็ เห็นแมงปอป่ะเยอะมากเลย ดูดิ ข้างล่างก็ จะเป็นหน้าผานะเป็น เป็นหน้าผาของกอไผ่กอไผ่น้ำนะครับ ก็เป็นโขดหิน อันนี้ก็เป็นชั้นอีกชั้นหนึ่งนะ โห เฮ้ยสวยเกินไปป่ะ เสียงนก โอ้ย โหสุดยอดอ่ะ โห สวยเว้ย ว้าว สวยจัดเลย ฝนก็จะตกแล้วนะ อยากให้มันตกมากเลย จะได้มันๆหน่อย ฟ้าแลบแป๊บๆ ต้องกลับออกไป กลับออกไปก่อน มันจะมืดนะครับ ตอนนี้ก็ หกโมงยี่สิบนาทีแล้ว <laughs> อีกสักพักก็ทุ่มหนึ่งแล้วอ่ะ โหเกิน ดูดิ โอ้โห โอ้ โห ดูก็ยังมีแบบ เป็นโขดหินนะ ตรงนั้น พอที่จะแบบ ไม่รู้ว่าขึ้นไปได้ไหมถ้าขึ้นไปได้ก็ ถ่ายรูปแบบเท่ๆเลยถ้ามีโดรนนะผมอยากได้โดรนอยู่ แล้วก็อนาคตนะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะเนาะ ก็รู้กันอยู่ว่า ต้นทุนคนเราไม่เหมือนกัน ผมทำในตอนที่ผมแบบ ไม่มีอะไรพร้อมเพราะว่าตอนพร้อมแล้วเราก็จะคิดว่า เรายังไม่ทำไม่ดี เราก็ยังไม่เป็นเราต้องทำในตอนที่เราไม่พร้อมค่อยๆพัฒนาตัวเองไปครับ และอนาคตก็หวังว่าเราจะประสบความสำเร็จในทางที่เราเลือกเดิน โห โหธรรมชาติมากเลย สุดยอดเว้ย ว้าว สวยมาก ไม่รู้ว่า คนข้างล่างจะได้ยินเราไหมนะ แต่ไม่น่าจะได้ยินนะเขาก็จะ ประมาณเสียงแบบเสียงนกเสียงกานี่แหละ ดูดิ ผมชอบภูเขามากเลยนะมันทำอะไรก็ได้อะเสรีอะ อู้เสียวว่ะเฮ้ยเสียวเสียวเสียว ไม่เอาไม่เอา เรายังมีอีกหลายทริปอยู่ ที่ต้องใช้ชีวิตให้มันมัน โอเค พอหอมปากหอมคอ เดี๋ยวแบบถ้าแบบ อนาคตก็ต้องแบบปีนหน้าผาแล้วล่ะ เดินครับเดิน ตอนนี้เซลไม้เซลฟี่ผมสุดยอดมาก ก็จะมีลมพัด มาเย็นๆต่อเนื่องนะ เร็วไปไหม ฮ่าลมเย็นๆ ผมต้องเดินกลับไปที่รถประมาณห้ากิโลนะครับ เพราะว่าผมเดินไกลมาก ไปกลับก็สิบโลได้ ในช่วงนี้ก็ น่าจะ หกโมง ใกล้จะทุ่ม ใกล้จะทุ่มหนึ่งแล้วนะครับ ขนเริ่มลุกแล้วครับ <laughs> อันนี้แบบ เป็นคลิปสำรวจป่านะครับผมพามาเดินป่าเล่น เสียดายมากที่ฝนไม่ตก ถ้าฝนตกเนี่ยโอ้น่าจะมันน่าดูเดินตากฝนเลย ลุยๆเลย ก็เป็นคลิป ผมพามาเดินป่านะครับมาพามาชมแต่ไม่ได้นอนนะ ก็พรุ่งนี้มีภารกิจครับ เสียงอะไรวะ เสียงเหมือน เหมือนหมาเห่าแต่ไม่ใช่นะ นี่ไม่ไม่ใช่มันเป็นจังหวะ ได้ยินไหม โอ้ตอนนี้ผมเริ่ม ที่จะขนลุกแล้ว โอ้หน้าซีดเลยเมื่อกี้ เมื่อกี้ผมเห็นเป็น ขอโทษด้วยครับ ผมเห็นเป็นเงาคน ใส่เสื้อสีดำยืนอยู่ คือนึกว่าชาวบ้าน เชี่ยวแม่งน้ำตาไหลเองเลยว่ะ เราต้องกลับไป มันเป็นทาง มันเป็นทางน้ำไหลไปที่วัดนะครับเป็นน้ำตกที่วัดผ่านวัด ก็น่าจะศักดิ์สิทธิ์มากเลย เป็นคนจริงๆนะเมื่อกี้ผมเห็น เฮ้ยขนหัวลุกไป แต่ ตอนนี้คือ สลัวสลัวแล้วนะ ในกล้องน่าจะ สว่างนะ เพราะว่า มันปรับได้อะมันปรับเองได้อัตโนมัติแต่ตอนนี้ก็เริ่มสลัวแล้ว ตอนนี้เสียงก็ได้หายไปแล้ว อาจจะเป็นหมาปงหมาป่าก็ได้นะ ไม่งั้นก็เป็น เสือเหรอไม่น่าจะมีนะ ไม่รู้ดิ อันนี้ก็เป็นป่าจ๋าๆเลย ข้างในป่าก็ป่าดงดิบเลยนะ โอเคผมเห็นรถผมแล้ว ขอไหว้เจ้าที่ก่อนนะ ขอโทษขออภัยเด้อครับถ้าผมเฮ็ดอหย่างบ่สมควรผมก็ขอโทษขออภัย ก็ขออโหสิกรรมให้ผม ผมมาดี ผมไม่ได้แบบ มาร้ายผมแค่จะมาถ่ายคลิปให้ทุกคนรู้ว่าที่นี่ก็มีสถานที่สวยๆ ผมมาคนเดียวผมก็ ขอกลับคนเดียวก็ให้ผมกลับ โดยปลอดภัย สาธุครับ เมื่อกี้แบบ <coughs> แต่เมื่อกี้ตอนที่ผมเห็นนะโอ้ผมหน้า หน้าซีดขนลุกหมดเลยนะ แต่ก็ยังเดินต่อไปได้อยู่ อันนี้ผมเอาไม้ ไม้ที่นี้มาแต่ผมต้องเอาคืนละ เดี๋ยวผมขอแกะก่อนนะ แกะไงวะ แต่เราห้ามเอาอะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านนะ อาจจะแบบ เศษดินก้อนเดียวก็ไม่ได้นะบางที โอเคนี่ อันนี้เป็นไม้ที่ผม ขอแล้วนะ นี่แหละ ไม้เซลฟี่ แล้วผมก็ต้องวางไว้ก่อนนี่เด้อครับ ขึ้นไว้นี้ ไป ก็ โอเคถือว่า ประสบความสำเร็จ คลิปนี้ได้แล้วหนึ่งคลิป นี่แหละครับ ชีวิต ยูทูบเบอร์สายแบบบูบูบ้าๆคนเดียวในจังหวัดตัวเอง โดยที่ไม่ใช่ที่เที่ยวนะ ก็ถึงรถผมแล้วนะ เนี่ย ก็ฝากติดตาม YouTube มอสน้อยแบกไปเที่ยวด้วยนะครับแล้วก็เพจเจ้าถิ่น ก็หวังว่าจะกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ คลิปนี้ก็พาทุกคนมาเที่ยว ตั้งแต่เช้าๆจนค่ำ ก็ฝากติดตามด้วยครับขอบคุณครับที่เข้ามาดูแล้วก็ ก็ฝากติดตาม อี พี หน้าด้วยนะครับว่าผมจะไปที่ไหนหรือแบบเป็นที่บ้าๆที่ไหนที่เที่ยวหรือที่แบบโหดๆที่ไหนก็ ฝากติดตามด้วยครับไปแล้วครับคลิปนี้บ๊ายบาย ได้ความกลัวเยอะมากเลยขนหัวลุกบ๊ายบายครับ